นิด พระมายืนพิษ ยืนเพ่ง แม่สาติกา ลิ้นทอง สวย จริงเจ้าของ เสียงเพลง
ปากหวานจังเลยนะ ได้ฟังคำคม เขา ชมว่างาม ของพระเอกศรรามวัยรุ่น นี่มันเป็นบาปหรือเป็นบุญ ไม่ยืนล้น รีบเร่ง มาเอ่ยชม ว่าคมสัน ช่างปากหวานอ่อนวอน มาอ่อนอ่อนแม้ ช่างไม่อาย หรือมีนิสัย อวดเบ่ง ชอบรักง่ายมาก หักหอม อีกหน่อย ก็สอง คนเซ็ง
พอดีว่าอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวนะจ๊ะ
อืมจ้า
พี่ไม่ได้หักโหมหรอก
ทำไม
อ้าวก็เผื่อจะมีเมียปีสองปีนี้ไง
แหม
ยังไม่มีหรอกยังทำไม่เป็นเลย
เชื่อแหละทำไม่เป็น
นี่ แม่นางรู้หรือเปล่า ว่าข้าพเจ้าน่ะอยู่ในแผ่นดินนี้มาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ ข้าพเจ้าไม่เคยพบเห็นใคร หน้าตาสาสวย เหมือนกับแม่นางมาก่อนเลย
เธอจะเคยเห็นฉันได้ยังไงล่ะจ๊ะเพราะว่าฉันเพิ่งจะเข้ามาอยู่แผ่นดินนี้ได้เพียงแค่สองวันเองนะจ๊ะ
อะไรกัน เพิ่งจะเข้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้ได้แค่สองวันเท่านั้นเองเหรอ
ใช่แล้ว
แสดงว่าม่านมาลาเลน่ะมันคงจะสวยถูกใจใช่หรือเปล่ามาอยู่ได้สองวันแล้วก็คงจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆเป็นสามวันหรือว่าอยู่เป็นเดือนเป็นปี หรือไม่ก็อาจจะอยู่ไปตลอดชีวิตเลย
นี่นี่หยุดพูดเลยนะ ที่ไหนกันล่ะฮะ พูดแล้วก็โมโหจริงๆเลย
ทำไมล่ะ
นี่เธอรู้ไหม ถ้าหากว่าฉันเป็นคนแผ่นดินนี้นะ วันไหนที่ฉันได้ลืมตาอ้าปากมองดูโลกได้ฉันจะรีบออกจากแผ่นดินนี้ทันทีเลย
อ้าว จะรีบออกไปจากแผ่นดินนี้เลยเพราะอะไรล่ะแผ่นดินม่านมาเล มันไม่น่าเที่ยวไม่น่าอยู่ตรงไหน
มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะก็เธอว่าไหมล่ะคนแผ่นดินนี้เขาเป็นคนแบบไหนกันก็ไม่รู้เวลานึกรักก็สั่งให้คนไปรับแต่พอเวลานึกเกลียดนึกโกรธขึ้นมา ก็สั่งให้คนไปฆ่าเห็นชีวิตคนเป็นผักเป็นปลาถามว่าเป็นเธอเธอจะรู้สึกยังไงล่ะฮะจริงไหม
อืม ในแผ่นดินนี้เนี่ยมันมีคนแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ
ใช่นะสิ
เวลาที่นึกรักก็ให้คนไปรับแต่เวลาที่นึกเกลียดนึกโกรธก็ให้คนไปฆ่า
อืม ใช่
ไอ้นี่เนี่ยมันทำแบบนี้แสดงว่ามันต้องเป็นใหญ่เป็นโตแน่ๆเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
แต่ทำไมเราไม่รู้มาก่อน นี่เธอจำชื่อมันได้ไหมมันเป็นใครอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยไอ้นี่เลวจริง
เดี๋ยวนะชื่อใช่ไหมเดี๋ยวฉันขอนึกก่อนนะฉันจำไม่ค่อยได้มันชื่อ อะไรนะมันชื่อไปไป
ๆมันชื่ออะไรบอกมาเลย
มามา
ใช้ไม่ได้คนแบบนี้
มามาไปไปอะไรเนี่ยแหละ ฉันจำไม่ได้มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไปไปมามา
มามาไปไป
อืม
คนอะไร
ชื่ออะไรนะ
ลองนึกลองนึกดู
ชื่อ
มัง
อืม
มังสุมา
ม้าม้าหมุนเปล่า
อืม
ใช่ไหม
มาหมุนอะไรล่ะชื่อเอาซะมึนเลย
ชื่ออะไรนะ
มังสุมาหรือเปล่า
ชื่อ
นี่
ฮะ
ใช่ใช่มังสุมาหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ใช่เลยมันชื่อไอ้มังสุมาใช่เลย
อืมอืม อุ้ยเดี๋ยวฟันก็ถอดหน้า โหอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ฉันโมโหอยู่ไง
อืม
ถูกต้องเลยเธอเก่งจังเลยอะ
เฮ้ย
เออวันนี้ฉันไม่ทำอะไรหรอกฉันฉีดยาแล้ว
ไม่ทำอะไรนะ นี่
มังสุมา
มังสุมาใช่ไหม
อย่าเข้าใกล้นะเดี๋ยวมันกัดเอา
<laughs> นี่รู้ได้ยังไงฮะไม่ได้ดุร้ายขนาดนั้นหรอก
ไม่เชื่อหรอก
จริงๆแต่ว่าอุมาสุมานี่เขาหล่อนะ
ไม่เชื่อ จริงเหรอรูปร่างแบบไหนรูปร่างแบบไหน
เคยเห็นหรือยัง จริงๆใกล้
รูปร่างแบบไหนยังไง
ใกล้ๆกันเลย
ใกล้ๆอะไร
หุ่นดีผิวขาว
จริงเหรอฉันว่ามันต้องปากเบี้ยวนะเพดานโหว่แล้วก็หูหนวกตาบอดงี้แน่เลยอ่ะมันถึงได้ชอบเยอะไง
จริง รักเดียวใจเดียวด้วย ไม่หรอก นี่ฉันรู้จักดีองค์มังสุมาน่ะจริงๆแล้วนะคะเป็นคนใจดีมีเมตตาถ้าหากว่าใครไม่ไปทำให้พระองค์ท่านโกรธองค์มังสุมาเนี่ยก็จะไม่โมโหร้ายอย่างที่เธอเนี่ยกำลังพูดกำลังเข้าใจอยู่เข้าใจใหม่เลย
จากดีได้ยังไงก็ไม่รู้ นี่ฉันว่าคนที่เข้าใจใหม่เนี่ยน่าจะเป็นเธอซะมากกว่านะ ใช่โอ้ยฉันลืมบอกไปน่ะเธอเนี่ยไม่รู้อะไรเลยนะเพราะว่าฉันเนี่ยเคยเป็นเพื่อนเก่ากันมามาก่อนฉันรู้ดีนะว่าหน้าตาเป็นคนแบบไหนนิสัย เป็นยังไง อืม
ก็ได้
ใช่อย่าไปเข้าใกล้นะฉันหวังดีเนี่ย
เอาที่สบายใจเลย
อืม
ฉันจะบอกให้เธอรู้ว่าฉันรู้จักองค์มังสุมาดีก็เพราะว่า
จะรู้จักได้ยังไง
ฉันนี่แหละให้นามว่าองค์มังสุมา
ก็บอกว่าไม่
นี่ไง ไอ้มามาเองเลย เชื่อหรือยัง
<laughs> มามาตอนไหน
ก็มาตั้งนานแล้ว
จริงเหรอ ทำไมไม่รู้เลยอ่ะ
มาตั้งนานแล้ว
จริงเหรอ ถ้า ถ้ามามาแล้ว
คุยกันให้รู้เรื่องหน่อยสิ
ฉัน
ฉันน่ะเหรอที่
ฉัน ฉันจะได้ไป
ดุร้าย แล้ว อ้าว
เอาละครับ
เดี๋ยวก่อน นี่จะรีบไปไหนอะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยกลับมานี่ก่อน เธอกลับมานี่ก่อน
เสียงร้องของหลานสาวที่ราวัล ช่วยด้วย